นี้เดี๋ยวมาซ่อม <coughs> เจ้า คาดี ที่ใช้แผงไดเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาซ่อมลุยไปเลย ส่วนแผงนี้ อยู่ในเครื่องนู่นนะไอ้ formula X นะครับ เครื่องตัวนี้ก็ใช้เยอะนะ มาดูตอน ใส่กันไปก่อนนะครับ ดูเป็นแนวไป ครับสักครู่ แล้วก็ จะมาเทสเนี่ยเอาโยงสายขึ้นมาก่อนเพื่อเตรียมนะ ตอนนี้คือใส่แล้วเครื่องนู้นนะ นี้นะหลังจากใส่ไปแล้วแล้วก็ลองออนไฟ ครับออนไฟดิ ไฟปิดแล้วนะครับ ไม่ไม่มีการตัดแล้ว นี่เราก็วัดที่ขาหนึ่งของ ไอ อาร์ X ไฟกล้องมุมกล้องจะสูง จะได้เห็นประกบ ผมวัดที่ขาหนึ่งนะครับอ่ามาแล้ว นะครับ ตัวนี้ต้องต้องป้อนเสียงไปด้วยครับสัญญาณเสียงเข้าไปด้วยนะ เร่งแรงนิดหน่อย ก็คิดง่ายๆนะครับว่า เราถอดเจ้า ไอ อาร์ ไปแล้วเนี่ย มันไม่โปรเทคแสดงว่า ไอ อาร์ มันช็อตแน่นอน นะครับ ความถี่ ตัวนี้ ตอนนี้หลังจากเปลี่ยนเจ้า สองหนึ่งแปดสี่สี่ เอส ไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จ่ายไฟเข้า เดี๋ยวฟังเสียงมอไซค์ นี่จ่ายแล้ว ไฟออนแล้วนะไปติดโปรเทคแล้ว เพราะว่าเมื่อสักครู่ เจ้าพวกแรงไฟเราก็เตรียมมาครบแล้ว ขยับกล้องนิดนึง ตอนนี้ ก็เอาเจ้า ประกบวัดดู ผลปรากฏว่าความความที่ออกนะครับพอสิบเจ็ด มาก็ชัดนะ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับอาการ แผงโมดูลเมื่อสักครู่ที่ไปเทคอื่นแล้วตอนนี้เอามาใส่เครื่องนะครับ เครื่องติด protect อยู่นะตอนนี้ ทำการหลอก protect อยู่เพื่อเครื่อง on นะครับ ฟังเสียงเสียงก็ดังอยู่นะครับ ตอนนี้ อาการที่ยังส่งงานไม่ได้คือ จับ กาวครับผมให้จับกาวที่โบแบตเข้า ตั้ง เอ ซี แล้วไปจับ ที่จุดสัญญาณออกนะฮะ จะต้องไม่มีแรงไฟออกไปนะครับตอนนี้แรงไฟออกไปนะ ซึ่งแน่นอนเนี่ย R ที่มันแบ่งกาวตรงนี้ ตำแหน่งนั้นนะ จะต้อง ขาดนะครับเนี่ยขาด ตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ยตำแหน่งตรงนี้ เครื่องนี้มันจะพลิกมาตรงนี้ ไม่เลยครับหลังจากจับโปรเทค นี่เราก็ดูว่าไฟรั่วนะหม้อแปลงช็อตรอบแน่นอนนะ นี่ครับจับ จับที่หม้อแปลงแล้ว เข็มมิเตอร์ ไฟมันสะท้อนหน่อยนะฮะ เข็มมีการขึ้นลง อยู่นะฮะอ่ะนะ มุมกล้อง อาจจะไม่ค่อยเห็นกัน อ่ะ อ่ะ ดูตรงนี้ สุดแล้ว โอ้ ในมิเตอร์นะนะ จับไปกดรัวปุ๊บไฟ เอ ซี ออกนะไม่ออกเลยครับ นี่ก็คือถอดหม้อแปลงมา